หน้าครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับระบบของเรานะครับอยู่ฝั่ง long นะครับมาตั้งแต่ตรงที่เข้า wave สามมาตรงนี้นะครับนะเรายังคง trailing ฝั่ง long ต่อไปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนขยับจุด exit นะครับของเดิมเนี่ยเราบอกถ้าเห็นเลขห้าเนี่ยเราใช้เลขสี่นะครับเรายังคงใช้เลขสี่เหมือนเดิมครับไม่ต้องขยับมาเป็นเลขศูนย์ใดทั้งสิ้นนะครับนะอันนี้รอให้ฟอร์มตัวไปก่อนเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ยยังดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับนะงั้นเราจะยังใช้เลขสี่เป็นแนวฐาน exit ต่อไปนะครับ คำถามคือถ้าเกิดเราจะกลับมาเล่นฝั่ง short เพราะเราถือ long อยู่ใช่ไหมเราจะกลับมาเล่นฝั่ง short ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขอะไรครับหนึ่งก็ปิดต่ำกว่าเลขสี่นะครับนะแล้วก็จุดเป็นสีแดงนะครับนะก็เล่นฝั่ง short ได้นะครับเมื่อ short แล้วก็ใช้ high เดิมเป็นแนว exit นะครับสำหรับคนที่ bet short มานะครับด้วยเงื่อนไขตั้งแต่ตรงที่ห้าเขียวศูนย์แดงจุดแดงนะครับท่านที่ bet short มาด้วยเงื่อนไขนี้นะครับแล้วตอนแรกคุณต้องไป exit ที่เลขศูนย์ซึ่งมันอยู่ไกลใช่ไหมถ้ามันเข้าเงื่อนไขนะครับถ้ามันเข้าเงื่อนไขปิดต่ำกว่าฐานของเลขสี่เนี่ยแล้วจุดเป็นสีแดงเนี่ยคุณสามารถขยับจุด exit จากเดิมเลขศูนย์นะครับมาเป็นเลขห้าสีเขียวตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ bet short มาแล้วนะส่วนคนที่ยังคงถือ long อยู่นะครับไม่ต่ำกว่าเลขสี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังคง hold long ต่อไปเรื่อยๆแล้วจะขยับเลขสี่เป็นเลขอื่นได้ยังไงครับก็ต่อเมื่ออะไรครับเห็นเลขสามครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นเลขสามสีเขียวนั่นแหละคุณถึงจะขยับจากเลขสี่มาเป็นเลขสองคราวนี้ขยับขึ้นไกลเลยนะอ่ารอเลขสามสีเขียวก่อนครับค่อยขยับ trailing แบบนี้จะปลอดภัยกว่าครับผมสวัสดีครับผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX week ที่แล้วนะครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX เนี่ยระบบของเราอยู่ฝั่ง long นะครับตั้งแต่เข้าเงื่อนไข wave สามรอบใหม่นะครับซึ่ง wave สามรอบใหม่เนี่ยจะขึ้นเกิดขึ้นตรงนี้นะพอราคาปิดสูงกว่า high เลขหนึ่งเนี่ยเลขสามก็จะปรากฏนะครับนะเรายังคงถือฝั่ง long นะครับ run trend ฝั่ง long ต่อไปตามระบบนะครับโดยที่นะครับแนว trailing เนี่ยไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะครับไม่ใช่เลขสี่เหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ปรับเป็นเลขศูนย์นะครับไม่ใช่เลขสี่นะครับเราจะปรับก็ต่อเมื่อเราเห็น wave สามสีเขียวตรงนี้นะครับเราถึงค่อย move จากเลขสี่มาเป็นเลขสองตรงนี้นะครับสุดท้ายก็ จบด้วยเข้าเงื่อนไขนี้ราคาก็ไม่ได้ไหลลงมาหรอกไม่ต่ำกว่าเลขศูนย์ด้วยซ้ำไปก็ค่อย sideway up ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะคราวนี้เนี่ยทุกคนครับ ถ้าเกิดคุณถือ long นะครับตามที่บอกว่าให้เข้า wave สามเนี่ยนะครับนะก็ที่ราคาปิดตรงนี้นะครับนะคือ wave สามจะเกิดขึ้นเมื่อเกินเลขหนึ่งนะครับนะงั้นเลขสามเลขสามจะเกิดขึ้นตำแหน่งนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดคุณถือ long มาตั้งแต่ตรงที่บอกเข้า wave สามนะครับนะก็ถ้าเอาราคาเหวี่ยงขึ้นไปนะครับก็อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดจุดโดยประมาณนะครับนะอิงราคาปิดก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสิบเจ็ดจุดโดยประมาณเหมือนกันนะครับราคานี้กับราคา high มันเป็นบริเวณเดียวกันนะครับงั้นก็ได้กำไรประมาณสักสิบเจ็ดจุดสำหรับตัว TFEX เนาะอ่ะคราวนี้ทุกคนครับ แต่ด้วยความที่อาจจะมีคนนะครับ bet short มาได้นะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งปรากฏนะครับที่ เป็นเงื่อนไข เป็นเป็นจริงเป็นเงื่อนไขหลักในการ short ด้วยซ้ำไปนะครับคือห้าเขียวศูนย์แดงจุดแดงนะครับนะอาจจะมีคน bet short ตรงนี้มานะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในเทปก่อนหน้านะครับนะก็บอกว่าเอ้ยเงื่อนไขเนี้ย short ได้แต่ว่าไม่ไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า risk reward ไม่คุ้มเลยนะครับนะถ้าคุณจะ short เงื่อนไขเนี่ยคุณต้องไป exit ที่ wave ศูนย์นะครับงั้นมันจะไม่คุ้มแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครทำนะครับเพราะว่ามันไกลไปนะครับนะคราวแล้วมีให้เงื่อนไข short ไว้สองแบบอะนึกออกไหมครับ มันมี short ที่ risk reward คุ้มกับ short ที่ risk reward ไม่คุ้มนะครับนะซึ่งไอ้เงื่อนไขห้าเขียวศูนย์แดงจุดแดงที่เป็นเงื่อนไข short หลักอ่ะเออมันดัน risk reward ไม่คุ้มนะอันนี้ก็ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีคนทำนะครับนะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดมีคนทำก็ก็ต้องไป exit ตามที่ตามที่คุณได้ประเมินเอาไว้แต่แรกว่าคุณจะต้องออกเลขศูนย์ดังนี้นะอ่ะคราวนี้เราก็เลยบอกว่าระบบของเราเนี่ยอยู่ฝั่ง long นะครับนะก็ wave สามก็ run trend ฝั่ง long ต่อไปนะครับทุกคนนะอ่ะคราวนี้ทุกคนครับรูปแบบนี้คุณคิดว่าสัปดาห์หน้าใครได้เปรียบกว่ากันนะตอนนี้ฝั่งขึ้นนับมาสอง cycle เลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในฝั่งเขียวโดยธรรมชาติมักจะไม่สามารถนับได้ ถึงสองเกินสอง cycle อ่ะใช้ว่าเกินสอง cycle แล้วกันนะโดยธรรมชาตินะอาจจะมีเกินบ้างในฝั่งทองคำ <laughs> เคยเกินแต่ว่าตัวทั่วไปจะไม่เกินงั้น เลขห้าเนี่ยนะครับนะก็น่าจะเป็น cycle สุดท้ายของการขึ้นก่อนอาจจะต้องมีการพักตัวลงมาแรงๆสักครั้งหนึ่งนะครับนะคราวนี้เราจะเข้าเงื่อนไข short เรื่องไขอะไรล่ะนะครับนะ แบบไหนดีนะครับนะอืมตอนนี้ใครได้เปรียบกว่ากันล่ะฝั่งขึ้นคงได้เปรียบกว่าอยู่แล้วใช่ไหมอ่าห้าเขียวศูนย์แดงใช่ไหมเฮ้ยตัวทีครับห้าเขียวสองแดงนะแต่ว่า ระบบถือ long มาตั้งนานแล้วจะเข้า long ตอนนี้คุ้มหรือเปล่านะครับนะรอดัก short คุ้มกว่าไหมนะครับจะ short เรื่องไขอะไรนะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวมาใครสนใจอยากใช้งานระบบตัวนี้ก็สามารถเปิดพอร์ตเข้ามาขอใช้งานได้ฟรีแล้วก็ฟังแผน weekly ได้ฟรีด้วยนะครับนะคนที่ชอบเทรดมือก็แนะนำใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่า V-Machine ตัวนี้นะส่วนคนที่ชอบเทรด robot ก็ไปใช้ robot คุณหมอได้เลยเช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่ความสะดวกที่ชอบแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ